เป็นครั้งแรกที่เราพิจารณา ในด้านเกี่ยวกับธุรกิจด้านใช้ประโยชน์จากคลื่นวิทยุโทรทัศน์นะครับโดยเราก็เชิญททบห้ามานะครับก็ ในวิทยุเนี่ยยังไม่ได้พูดคุยกันคุยแต่เฉพาะในส่วนของโทรทัศน์ก่อนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากการที่พูดคุย กันแล้วเนี่ยเพื่อสอบถามเนี่ยนะประเด็นสำคัญเนี่ยคือ โดยส่วนตัวผมก็ตั้งคำถามครับว่าตกลงแล้วเนี่ยททบห้าเนี่ยมีสถานะทางกฎหมายเนี่ยเป็น อะไรกันแน่นะครับ เอ่อเข้าใจแล้วล่ะว่าไม่ได้เป็นนิติบุคคลนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตกลงแล้วเป็นส่วนราชการ ก็ไม่ใช่ แล้วก็ทางผู้ชี้แจงเนี่ยก็ก็ตอบในลักษณะที่ว่า เป็นหน่วยงานของรัฐ โดยอ้างนะครับอ้างคำวินิจฉัยของปปชด้วยซ้ำก็คือว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยคือมันททบห้าเนี่ยก็ต้องเรียกว่าสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าเนี่ยไม่ได้มีกฎหมายที่รองรับสถานะของตัวเอง ทีนี้ถ้าบอกว่าเป็นหน่วยงานของรัฐ ภายใต้กองทัพบกเนี่ย มันก็ยังมีสิ่งที่ สถานีต้องไปปรับปรุงเป็นต้นเรื่องการใช้พื้นที่ที่ราชพัสดุทุกวันนี้นะครับตรงสนามเป้าเนี่ยที่ใช้อยู่ประมาณสิบเอ็ดไร่ เมื่อถ้าคุณเป็นหน่วยงานของรัฐแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะซึ่งไม่ใช่ส่วนราชการเนี่ยแปลว่าคุณก็ต้องไปทำสัญญาเช่ากับกรมธนารักษ์พูดง่ายๆคือไปจ่ายค่าเช่าให้กรมธนารักษ์นะครับรวมถึงถ้าคุณเป็นหน่วยงานของรัฐที่อยู่ภายใต้กองทัพบกแล้วเนี่ยนั่นแปลว่าบรรดารายได้บรรดาทรัพย์สินบรรดาหนี้สินของสถานีเนี่ย มันก็ต้องไปรายงานอยู่ในงบการเงินของกองทัพบก เพราะทุกวันนี้นะครับ ในงบการเงินของกองทัพบกเนี่ยยังไม่ปรากฏสิ่งเหล่านี้อยู่นะครับ แล้วที่มันยังสร้างความสับสนกันอยู่นะครับนั่นก็คือว่า ทาง ผู้แทนจากสตงเองเนี่ยก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็สตงเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบนะครับบัญชีงบการเงิน นะของ สถานี ซึ่งจะเริ่มทำการตรวจสอบกันเนี่ยอย่าง จริงจังเนี่ยก็ในปีงบหกหกนี้นะครับ แม้ว่าทางผู้ชี้แจงจากททบก็จะบอกว่าเคยตรวจแล้วนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งเดี๋ยวกรรมาธิการก็คงจะเรียกขอเอกสารนะครับเพื่อมาตรวจสอบดูอีกทีหนึ่ง ทีนี้นอกเหนือจากททบห้าที่เราเชิญมาแล้วก็มีทั้งกสทชนะครับมีทั้ง สมาคมภาคเอกชนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทีวีดิจิทัล ก็จากการสอบถามนะครับสถานการณ์เนี่ย เรื่องธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยเราก็รับทราบมาว่า ว่าธุรกิจทีวีดิจิทัลตอนนี้มันอยู่ในสภาวะที่แข่งขันสูงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงขาลงด้วยเทคโนโลยี disruption นะครับพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไปภาคเอกชนเองซึ่งต้องบอกว่าเป็นมืออาชีพเนาะไม่ใช่ข้าราชการหรือไม่ใช่หน่วยงานของรัฐเนี่ยก็ยังเห็นว่าการดำเนินธุรกิจเนี่ยในอุตสาหกรรมนี้มันค่อนข้างยาก เราหันกลับไปดูททบห้านะครับสถานีทางสถานีวิทยุททบห้าเนี่ยก็ปรากฏว่า เมื่อปี หกสิบเนี่ยมีกำไรอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทที่เขารายงานเนาะ แต่พอปี หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบหกเนี่ยปรากฏว่าขาดทุน แต่ว่าไม่ได้รายงานต่อกรรมาธิการนะว่าขาดทุนเท่าไหร่ ทีนี้เนี่ยตรงนี้เราก็เลยตั้งเป็นเป็น เป็นข้อห่วงใยครับ เพราะอะไรครับแม้ว่าททบห้าเนี่ยจะดำเนินธุรกิจเป็นทีวี สาธารณะนะครับเพื่อความมั่นคง แต่เราต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เนี่ย ถ้าหากว่าททบห้ามีสถานะทางการเงินอยู่ในระดับที่ดูแลตัวเองได้เพราะเขาไม่เคยของงบประมาณแผ่นดินมาก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่ได้เอามืออาชีพเข้าไปบริหารนะครับไม่ได้ปรับปรุงให้มันกลับมากำไรได้ นั่นแปลว่า มันก็อาจจะเป็นภาระต่อรัฐบาลได้ในอนาคตถ้าหากว่าททบห้านั้นขาดสภาพคล่องนั่นจึงเป็นข้อเสนอในส่วนของ กรรมาธิการฟากฝั่งพรรคก้าวไกลที่เราเราจึงบอกว่าถ้าหากว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีสถานีวิทยุโทรทัศน์ที่ จะ เอาไว้สื่อสารด้านความมั่นคงนะในช่วงเวลาจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้เท่าไหร่เนี่ยเราก็กันออกมา เพราะทุกวันนี้ต้องยอมรับนะถ้าคุณไปดูผังรายการของททบห้าเนี่ยมันมันมีแค่ส่วนเดียวนั่นแหละส่วนน้อยเท่านั้นแหละที่ที่ทำเรื่องความมั่นคงเรากันส่วนนั้นออกมานะฮะแล้วก็ใช้แล้วก็แล้วก็จัดสรรงบประมาณเพื่อส่วนนั้นไปเลย แล้วอีกส่วนที่เหลือเนี่ยที่ไม่ได้ใช้เพื่อความมั่นคงเนี่ย เราก็ เอาส่วนนี้ออกมาแล้วให้เอกชนเนี่ยมาบริหารให้มืออาชีพเข้ามาบริหารเพื่อทำให้ธุรกิจเนี่ยมันกำไรได้นะครับแล้วมันแล้ว เพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นภาระทางงบประมาณ ก็ต้องเรียนว่าสำหรับวันนี้การประชุมวันนี้มันก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับเพราะว่าที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยผมยังไม่เห็นงบการเงินของสถานี เลยนะครับไม่เห็นงบการเงินเลย ก็เดี๋ยวจะรอดูงบการเงินอีกทีหนึ่งเพื่อจะได้เห็นว่าสถานะในเรื่องของ หนี้สินนะครับหรือลูกหนี้เป็นอย่างไร